ถ้าเราไม่เลือกในช่วงเวลาที่มันต้องเลือกครับสถานการณ์ต่างๆมันจะค่อยๆบีบเราแม้แต่ตัวเราเองบางทีเราไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันใช้คำว่าตัดสินใจไม่ได้ เพราะเราปล่อยจนสถานการณ์มันบังคับเราไม่ให้เราเหลือทางเลือกจะมีบางคนที่เวลาเรือจะจมแล้วโดดก่อนดูก่อนว่าตรงไหนที่มันจะต้องไป กับบางคนไม่ตัดสินใจเลย แล้วก็รอจนเรือมัน อับปางมันก็จะไม่เหลือทางอะไรที่ได้ทำได้มันก็เหลือแค่ทางเดียวอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับของการที่เราไม่ทำในสิ่งที่ควรทำมันก็จะถูกสถานการณ์บีบมาเรื่อยๆเหมือนกัน เช่นเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉันคำถามแบบนี้มันเป็นคำถามที่มาจากการไม่ยอมรับแต่ถ้าเราถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ อย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่กับความเศร้านะครับแล้วมันจะเกิด แนวทางที่จะแก้ไข ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนป่วยอะไรเงี้ยก็จะถูกบอกว่าหายอยู่แล้วมีกำลังใจ ที่ดีก็มักจะบอกแบบนี้ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเราควรจะ พิจารณาสิ่งที่มันเป็นธรรมะจริงๆครับ พิจารณาว่ามนุษย์เรามีการเกิด มีความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา เช่นผมยกตัวอย่างมีพระอยู่รูปหนึ่งผมเคยไปเจอท่าน อยู่ที่จังหวัดหนึ่งท่านป่วยหนัก ผมถามท่านว่าท่านเป็นโรคอะไร ท่านเป็นอะไร ท่านบอกตอนนี้ป่วยเป็นโรคกำลังจะตาย ท่านเล่าอย่างนี้นะ แล้วท่านก็บอกว่าคนเดี๋ยวนี้มันแปลกมาก คิดว่าไม่อยากป่วย ท่านบอกไม่อยากป่วยเนี่ยเข้าใจได้แต่อย่าไปคิดเลยว่ามันจะเป็นจริง เพราะว่ามนุษย์เรามันต้องป่วยเป็นเรื่องปกติ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านลูกศิษย์ท่านน่ะพยายามรักษาท่านมาหลายครั้ง แต่คราวนี้ท่านบอกว่าท่านจะปล่อยไปตามธรรมชาติ คือรักษาเท่าที่มันรักษาได้จะไม่ไปยื้อไปอะไรเพราะว่าไอ้ความตายนี่มันเป็นเรื่องปกติ คือการคิดอย่างนี้ครับการคิดแบบนี้มันไม่ได้แปลว่าเราไม่อยากหาย หรือไม่ได้แปลว่าเราอยากจะหาย จนเกินไป ผมว่าความเจ็บป่วยมันเป็นสิ่งที่เราต้องไม่ผลักไส ไม่รังเกียจมันอะแต่ก็ไม่ใช่ว่ารักมัน มันเหมือนกับว่าไม่กอดมันด้วยแล้วก็ไม่ผลักมันด้วยแต่เข้าใจ ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นธรรมดา อย่างวันหนึ่งผมก็ต้องป่วยเหมือนกันวันหนึ่งพ่อแม่ผมก็ต้องป่วยเหมือนกันอย่างตอนนี้ผมก็เตรียมตัวนะครับ ก็เตรียมตัวว่าเกิดมันเป็นโรคอะไรแล้วเราจะมีมุมมองยังไงอยู่ให้มันรู้สึกดีขึ้น แต่มันเป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่าพอเราคิดอย่างเงี้ยพอเราคิดว่ามันป่วยแล้วก็แค่รักษาไป แล้วใจมันผ่อนคลาย ผมว่าไอ้ใจผ่อนคลายเนี่ยสำคัญ บางทีมันทำให้เราหายได้เหมือนกัน เวลาที่เรามีความสบายใจมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นจิตกับกายมันเชื่อมกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้ากายป่วยจิตจะป่วยไปด้วย คือเหมือนกับว่าเจ็บป่วยทั้งด้านร่างกายมันทำให้จิตใจเราเศร้าหมองไปด้วย แต่บางทีถ้าจิตมันสว่างมากๆจิตมันรู้สึกว่า ไม่กังวลรู้สึกผ่อนคลายบ้างตามสมควรนะครับบางทีมันทำให้ อาการอะไรต่างๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมสมมติว่าผมจะเข้ารับการรักษาเนี่ยผมก็จะบอกตัวเองให้ผ่อนคลาย อะไรจะเกิดก็เกิดแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องการที่จะไม่หายนะ แล้วเราก็อย่ามีความต้องการอะไรมากเกินไปครับ เหมือนกับว่ายอมรับ ในทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่คิดอย่างเงี้ย ก็ จะสุขภาพดีขึ้น ดีกว่าที่เราไปปฏิเสธมัน อย่างล่าสุดเนี่ยคุณป้าของผมก็ตรวจเจอพวกเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอผมรู้ปุ๊บผมรีบโทรไปเลยวันนั้น ถามป้าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ป้าผมบอกไม่ถ้าเป็นอะไรมากๆเขาไม่รักษาเขาบอกอยู่มานานแล้ว ก็รักษาเท่าที่รักษาได้ แล้วก็ ไอ้การที่เขากำลังใจดีอย่างเงี้ยครับ กลายเป็นว่าอาการดีขึ้น ไม่ปฏิเสธ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเป็นหรืออยากจะหายใดๆทั้งสิ้นมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็คิดว่ามุมมองอย่างนี้ครับดี และทุกคนก็ควรจะคิดอย่างนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเจ็บป่วยร่างกายนะครับ คิดเตรียมไว้ตั้งแต่เรื่องชื่อเสียง เรื่องความสำคัญของเรา เรื่องอำนาจของเรา เรื่องฐานะต่างๆของเรา วันที่ดีแล้วก็มองอย่าไปคิดว่ามันจะดีอย่างนี้ตลอด ก็มองไว้บ้างว่ามันมีดีแล้วมันก็ไม่ดี วันที่ไม่ดีก็มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาไปมองให้มันผ่อนคลายครับ เราเลือกได้แค่ว่ามันป่วยด้วยแล้วเราเครียดด้วย กับป่วยแล้วเราเครียดน้อยหน่อยเราก็เลือกได้แค่นี้แหละ ถูกไหม สมมติว่าคนนี้ทิ้งเราไป เราไม่มีทางเลือก เขาไม่ได้ให้ทางเลือกอะไรเรา สมมติว่าคนนี้เสียชีวิตจากเราไป มันก็มีอยู่สองอย่างเขาเสียชีวิตจากเราไปแล้วเราจะค่อยๆประคับประคอง ตัวเองขึ้นมาก็ได้หรือว่า คนนี้เสียชีวิตจากเราไปแล้วเราจะ เสียใจไปเรื่อยๆก็ได้มันก็เป็นทางเลือกของเรา ที่เราจะรู้สึกอย่างไร สมมุติว่าเราป่วยอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้อยากป่วยหรอกหรือคนที่เรารักก็ไม่ได้อยากป่วยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วแต่เรามีทางเลือกแค่ว่าป่วยแล้วเราจะรู้สึกยังไงกับมันเนี่ย ไอการรู้สึกยังไงกับมันมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้โลกนี้มันหาย หรือไม่หายครับมันอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นแต่มันมีผลตรงที่ว่าแบบ เราจะได้รู้สึกดีขึ้นท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมที่มันยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ตอนนี้ครับ มันจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมัน เวลาเราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับบางที มันทำได้แค่นี้บางทีมันก็ทำได้แค่นี้จริงๆคือเราจะอยู่กับปัญหาแบบที่เครียดเยอะ หรือเราจะอยู่กับปัญหาแบบที่เครียดน้อย เพราะปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตมันแก้ไม่ได้ทันทีก็มีหลายเรื่องนะครับ ที่มันแก้อะไรไม่ได้สิ่งที่ผมแนะนำไปส่วนใหญ่ก็คือมัน จะง่ายแล้วมันจะสั้น มันจะไม่ใช่อะไรที่ยาวๆเพราะจริงๆแล้วกลไก ของชีวิตเรามันมีแค่นี้แหละ มันมีแค่หนึ่งคือยอมรับ แล้วก็แก้ไขไป ตามเหตุปัจจัยนั้น แต่ส่วนใหญ่ปัญหาของเราทุกคนก็คือเราไม่ยอมรับ สมมุติว่าคนคนนี้จากเราไปเรา จะทำยังไง คำตอบก็คือเราก็ต้องอยู่ไป แต่เราอยู่ให้มันดีที่สุด มันก็แค่ดำเนินชีวิตไปอ่ะ มันจะไม่มี อะไรที่มันเป็นเคล็ดลับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำอื่นใดที่มากไปกว่าการ จัดการหน้าที่ของเรา ผมเคยรู้จักสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละ วันหนึ่งเขาเลิกกับสามี แล้วเขาถามอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงแบบไม่อยู่ด้วยเขาถึงไป ผมก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เขาไปก็อาจจะเป็นเพราะเขาแบบ ไม่อยากอยู่กับเรา จริงๆมันก็คืออันนั้นมันก็คือง่ายที่สุดอะ มันก็คือเป็นเหตุผลที่มันเป็นเหตุผลในตัวเองอะครับการที่คนคนหนึ่งไม่อยากอยู่กับเราเนี่ยถามว่าตรงนี้มันมีเป็นเหตุผลในตัวเองไหม มันเป็นเหตุผลในตัวเองนะครับ คำว่าไม่ชอบนี่ถามว่ามันเป็นเหตุผลในตัวเองไหม มันก็เป็นเหตุผลในตัวเองนะทำไมเราชอบเก้าอี้ตัวนี้ เพราะอะไรบางทีมันไม่ได้มีคำตอบอะไรชัดเจนนะแต่ประมวลความคือมันคือความไม่ชอบ ไม่ชอบมันก็คือเป็นเหตุผล ในตัวของมันเองเหมือนกันหรือทำไมเราถึงชอบเก้าอี้ตัวนี้ เหมือนมันเราผมคิดว่าเราทุกคนเหมือนกับคนที่วาดรูปรูปหนึ่ง ซึ่งเราอยากให้คนอื่นเขาชอบรูปเรา ถูกไหมครับแต่พอเขาบอกว่าชอบ เราก็จะอยากรู้มากขึ้นไปอีกว่าทำไมเขาชอบ โดยเฉพาะถ้าเขาบอกไม่ชอบเราก็จะถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบ บางทีมันก็เจ้าตัวที่บอกไม่ชอบมันก็เขาอาจจะแบบไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ แค่มองแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ ได้ชอบรูปอันเนี้ย ซึ่งไอ้ความรู้สึกแบบนี้ครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเรายิ่งไปค้นคว้าไปอยากรู้เนี่ยมันไปเพิ่มความเจ็บ อะไรบางอย่างให้เราอะ เช่นทำไมต้องเป็นฉันเนี่ยไอ้คำถามอย่างเงี้ย มันเป็นคำถามที่แบบสร้างความเจ็บปวดนะครับ ความจริงมันเป็นเราแล้วล่ะ แล้วเราก็แค่ ดำเนินชีวิตต่อไป แต่ถ้าเราถามว่าเอ้ยทำไมมันต้องเป็นฉัน ที่เจอเหตุการณ์นี้ด้วย คำถามแบบนี้มันเป็นคำถามที่มาจากการไม่ยอมรับ พอเราไม่ยอมรับเนี่ยคำถามก็คือเราจะได้อะไรหรือคือเราความเจ็บเรามันมากขึ้น มากขึ้นจากการไม่ยอมรับนี่แหละแต่ถ้าเรายอมรับว่าทำไมมันเป็นฉันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเป็นฉันแล้วล่ะ แล้วฉันจะทำยังไงต่อไปอย่างเงี้ยถ้าเราพยายามคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไป อย่างเงี้ยมันจะไม่อยู่กับความเศร้านะครับแล้วมันจะเกิด แนวทางที่จะแก้ไข เช่นเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราจะติดหล่มอยู่ตรงเนี้ย แต่ถ้าเราถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อ อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรให้เราทำ แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น เป็นอะไรที่เป็นวิถีทาง มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันเป็นคำถามที่ทำให้เราไปข้างหน้า มันเหมือนมันเป็นมันสองคำถามมันก็มีหลายแบบบางคำถามทำให้เราไปข้างหน้า บางคำถามทำให้เราแบบถอยหลังไปอีกบางคำถามมันก็ทำให้เราแบบไม่ไปไหนอยู่กับตรงเนี้ย นานขึ้น จริงๆแล้วมันคือการ ผมว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะครับในการที่แบบให้ชีวิตเรารู้สึกดี ที่สุดอะ ในชีวิตของเราเองทุกข์ให้สั้นลงหน่อย แล้วก็เวลามีความสุขมันก็มียาวนานมากขึ้นมีปัญหาก็ทุกข์สั้นหน่อย ไม่ได้หมายความว่าไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ แต่ถ้าเราคิดคำถามเราถามตัวเองในสิ่งที่ไปข้างหน้า เราก็จะทุกข์สั้นหน่อย แต่ถ้าเราถามคำถามในจุดที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองไปข้างหน้า มันก็ทุกข์ยาวหน่อย เช่นผมเคยรู้จักอยู่ท่านหนึ่งเป็นกัลยาณมิตรเหมือนกันเขาเลิกกับแฟน แล้วเขาก็นั่งวิเคราะห์ว่าแฟนเขาเป็นคนยังไง ทำไมถึงเลิกกัน ผมก็เลยบอกตอนนี้คุณกำลังนั่งอ่านคู่มือ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันไม่อยู่กับเราแล้วอะ คือไม่ว่ามันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับ แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราอาจจะทำความเข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่มันจะไม่ได้ทำให้ สิ่งต่างๆมันคืนกลับมามันดีขึ้น แต่ถ้าเขาตั้งคำถามเราต่อไปเราจะมีความรักแบบไหนให้มันดีขึ้น อย่างนี้คือคำถามที่แบบมันไปข้างหน้า ฉันเป็นคนอย่างนี้ต่อไปฉันมีแฟนฉันน่าจะหาแบบนี้แหละ ไม่เอาแบบนี้แหละเพราะว่ามันนิสัยไม่เข้ากัน อันนี้คำถามนี้มันทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าเขา ถามว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้ครับในสิ่งที่เราจัดการไม่ได้แล้วนะครับ มันแตกสลายไปแล้วถ้าเราตั้งคำถามอย่างเงี้ย มันก็จะเจ็บนานขึ้นจะอยู่กับอดีตเก่าๆได้มากขึ้นถนัดขึ้นแล้วความไม่สบายใจมันก็ยาวนานมากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วคนเรามักจะอยู่ในภาวะที่ถูกสถานการณ์บีบให้ตัวเองตัดสินใจ แล้วก็จะเข้าใจว่าเนี่ยตัวเองตัดสินใจแล้วนึกออกไหมครับ แต่จริงๆเนี่ยตัวเองไม่ได้ตัดสินใจเลยเลย ตัวเองรอจนวันเวลาที่สถานการณ์มันบีบ จนมันเหลือแค่ทางเลือกอันเนี้ย แล้วถึงตัดสินใจในวันที่สถานการณ์มันบีบ แล้วเข้าใจว่าตัวเองได้ตัดสินใจไปแล้ว แต่จริงๆถ้าเราตัดสินใจก่อนหน้านั้นนะครับมันจะมีทาง A ทาง B แต่ว่าเราต้องเลือกตอนนั้น แต่ถ้าเราไม่เลือกในช่วงเวลาที่มันต้องเลือกครับชีวิตสถานการณ์ต่างๆมันจะค่อยๆบีบเราอะ ซึ่งแม้แต่ตัวเราเองบางทีเราไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันใช้คำว่าตัดสินใจไม่ได้ เพราะ เราปล่อยจนสถานการณ์มันบังคับเราไม่ให้เราเหลือทางเลือกมันเหมือนเวลาเรากำลัง จะมีบางคนที่เวลาเรือจะจมแล้วโดดก่อนดูก่อนว่าตรงไหนที่มันจะต้องไป กับบางคนไม่ตัดสินใจเลยเลย แล้วก็รอจนเรือมัน อับปางมันก็จะไม่เหลือทางอะไรที่ได้ทำได้มันก็เหลือแค่ทางเดียว อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตนะครับของการที่บางทีเราไม่ทำในสิ่งที่ควรทำมันก็จะถูกสถานการณ์บีบมาเรื่อยๆเหมือนกัน